โอเคครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ อ่า ก็วันนี้นะครับพี่จะมาสอนนะครับเรื่องการบวกลบจำนวนเต็มนะครับ นะครับ การ บวกแล้วก็การลบ โอเคจำนวนเต็ม โอเค นะครับ อ่ะได้เดี๋ยวขอย้อน ไปสมัยประถมหน่อยเนาะเพราะว่าตอนนี้เราก็น่าจะ มัธยมกันทุกคนแล้วใช่ไหมครับ อ่าป .สี่ ครับเราก็เคยเคย เราก็น่าจะเคยรู้จักการบวกการลบมาละเราก็น่าจะคุ้นเคยกันมาละ นะครับสมัยป .สี่ ขอย้อนไปหน่อยนะครับสมัยป .สี่ นะครับ ถ้าเกิดเราเจออย่างนี้ฮะห้าลบสามครับ เราจะตอบทันทีเลยว่ามันคือ สองใช่ไหมครับ อีกอันหนึ่งถ้าเกิดสามลบห้านะครับ แน่นอนครับห้าลบสามมันได้สอง สามลบห้าค่าน้อยลบค่ามากก็ต้อง คำตอบย่อมติดลบถูกไหมครับ ถูกไหมครับอ่าโอเค แต่ตอนนี้เราขึ้นมัธยมมา จำไว้นะครับว่ามัธยมเขาจะบอกว่า คณิตศาสตร์นะครับ จะมี เพียง นะครับ การ บวกนะ การบวกกัน เท่านั้นนะครับ คณิตศาสตร์จะมีการบวกกันเท่านั้น นะครับฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราเรียนประถมมาครับห้าลบสามกับสามลบห้าครับเราใช้เครื่องหมายลบครับมันไม่ใช่ครับ แต่จริงแล้วมันคืออะไรฮะ เนี่ยม .หนึ่งเราก็เรียนครับมันก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาคือเส้นจำนวนถูกไหมครับ เส้นจำนวนก็จะมี จำนวนเต็มศูนย์นะครับจำนวนเต็มบวกก็คือบวกหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ครับเราใช้ลูกศรชี้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะแต่แน่นอนมีจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มศูนย์แล้วก็มีจำนวนเต็ม ลบนั่นเองคือลบหนึ่ง ลบสองเพิ่มขึ้นทางลบนะครับลบสาม ไปเรื่อยๆนะครับไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นจำนวนนั่นเองนะครับฉะนั้นมาเขียนใหม่ครับเขียนให้มันถูกต้องครับความจริงแล้วลบสามนี่มันคือจำนวนที่มันติดลบสามนั่นเอง ลบห้ามันก็คือจำนวนที่มันติดลบห้านั่นเอง นะครับ ฉะนั้นมาเขียนให้มันเขียนให้มันถูกต้องสมัย ห้าลบสามนะครับ เขียนให้ถูกต้องก็คือ ห้าบวกใช่ไหมฮะกับจำนวนที่มันติดลบสามนั่นเองเพราะว่าคณิตศาสตร์จะมีเพียง การบวกกันเพียงเท่านั้นนะครับฉะนั้นห้าบวกสาม ห้าบวกกับลบสามมันย่อมเข้ากับ สองใช่ไหมครับเพราะว่าสองตัวนี้มันเหมือนกันแต่มันแค่เขียนคนละ แบบกันแค่นั้นเองนะครับ แน่นอนครับสามลบห้าคือ สามไปบวกกับ ลบห้านั่นเอง เห็นไหมครับ อ่า ก็คือลบสองนั่นเองใช่ไหมครับ ลบสองนั่นเอง เนาะ ก็ตรงนี้ถ้าเกิดดูตรงนี้ก็จะมีจุดสังเกตอยู่ก็คือว่า ถ้าเกิดจำนวนที่มันติดลบอะครับ ในที่นี้คือสามใช่ไหมครับ เห็นไหมชี้อยู่ตรงเนี้ย น้อยกว่าห้าเห็นไหมฮะ จำนวนที่ติดลบน้อยกว่าอีกตัวหนึ่งคำตอบย่อมเป็นบวก เห็นไหมฮะบรรทัดล่างนะครับจำนวนที่ติดลบนะครับ คือห้านะครับ มากกว่าอีกตัวหนึ่งคำตอบย่อมติดลบนะครับ สังเกตง่ายๆครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิค ข้อที่หนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคข้อที่ สองเห็นไหมฮะ ได้มาแล้ว ต่อมาครับ อีกอันหนึ่งครับ เทคนิคข้อที่สามนะครับ ก็คืออะไรฮะ อ่ะ ก็ย้อนขอย้อนไปสมัยป .สี่ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้าบวกสาม นะครับ เห็นไหมครับ มีคณิตศาสตร์จะมีแค่การบวกกันเท่านั้น ห้าคืออะไร ห้าคือจำนวนเต็มบวก สามคืออะไร สามคือจำนวนเต็มบวก นั่นหมายความว่าเอาจำนวนเต็มบวกสองจำนวนมารวมกันนะครับ มารวมกัน คำว่ารวม มันก็ต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ ถูกต้องครับ ฉะนั้น ห้าบวกสามก็ต้องคือ แปด ก็คือเพิ่มขึ้นทางขวามือนั่นเอง เห็นไหมฮะ ห้าบวกสามก็ต้องเพิ่มขึ้นทางขวามือ เพราะมันเป็นบวกนะครับ ต่อมาครับอีกอันหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นทางตรงตรงกันข้ามนะครับ ลบห้า รวมกับลบสาม อันนี้ก็เป็นจำนวนเต็มลบเอามารวมกัน มันก็ย่อมเพิ่มขึ้น แต่เพิ่มขึ้นทางซ้ายมือหรือทางลบนั่นเอง ก็ต้องก็คือลบแปดนั่นเอง ใช่ไหมครับ ฉะนั้นอันนี้คือเทคนิคที่สามนะครับ ต่อมาเทคนิคสุดท้ายครับ ก็คือ ลบเจอลบนะครับ กลายเป็น บวกใช่ไหมครับ เราจำมันอย่างนี้ ถามว่าทำไมลบ เจอลบถึงกลายเป็นบวกได้ล่ะ ความจริงลบตัวนี้ฮะ ความจริงแล้วนะครับ มันคือ ลบหนึ่งนะครับ คูณกับลบสามอยู่นะครับ ซึ่งลบคูณลบนะครับ มันก็คือบวกนั่นเอง เนาะ นั้นต่อไปครับ ถ้าเกิดเจอลบ ลบกับลบเจอกันแบบนี้ ก็ให้ตีเป็นบวกไปเลยนะครับ ตัวอย่างเช่น นะ ตัวอย่างสักข้อเนาะ ตัวอย่างเช่น อ่า ลบห้านะ ลบห้า ลบกับ ลบสามก็แล้วกันครับ เห็นไหมครับ ลบเจอลบใช่ไหมครับ กลายเป็นบวกนะครับ กลายเป็นบวกนะครับ อันนี้ลบห้าก็ยังคงเดิมนะครับ ยังคงเดิม ดูดิ ยังคงเดิม โอเค ลบห้าบวกสามนะครับ ก็มาเข้า กรณีที่สองอีก สูตรที่สองอีกใช่ไหมครับ ตรงนี้เลยนะครับ การบวกสลับที่กันได้ครับ ฉะนั้น สามบวกกับลบห้ากับลบห้าบวกสามมีความหมายด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับ จำนวนที่ติดลบนะครับ คือห้าครับ มากกว่าอีกตัวหนึ่งคือสามใช่ไหมครับ หรือเขียนอีกแบบหนึ่งคือสามบวกลบห้าหรือสามลบห้านั่นคือลบสองนั่นเองนะครับ งั้นข้อนี้ตอบ ลบสองเนาะ โอเค เห็นไหมครับ มีแค่นี้ครับ การบวกลบจำนวนเต็มง่ายๆแค่นี้เองนะครับ สี่ สี่เทคนิคแค่นั้นเอง นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้น้องนะครับ น้องๆที่ดูอยู่นะครับ เข้าใจไม่มากก็น้อยนะครับ หากคนไหนนะครับ ต้องการสมัครเรียนกับพี่วอร์มครับ สมัครเรียนกับพี่วอร์มทางออนไลน์หรือ Skype หรือ ไลน์ก็แล้วแต่นะครับนี่ครับ หรือสอบถามการบ้านก็ได้นะครับ ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี warm นะครับ W A R M นะครับ dot N A นะครับ W A R M dot N A เป็นพิมพ์เล็กหมดเลยนะครับก็ โอเคเดี๋ยว ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ